พลเมืองโลก ในกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ประเทศ แต่หลายๆประเทศกำลังเข้าสู่ประเทศของสังคมผู้สูงวัย เกิดอะไรกับสังคมผู้คนสูงอายุเหล่านั้น ทั้งวิถีความเป็นอยู่ นโยบายการดูแล สวัสดิการรัฐ สุขภาพกาย และความรู้สึกนึกคิด
Grazie, grazie anche a voi contraccambio.
ผ่านปากคำของผู้คนที่เกี่ยวข้องกับระบบการดูแลผู้สูงอายุจากหลากหลายมุมโลก
跟这个法花一样。
สาธารณรัฐประชาชนจีน อิตาลี
Memoria serve.
ฟินแลนด์ และเรื่องราวของผู้สูงอายุในประเทศไทยที่ถือเป็นวาระแห่งชาติ แผ่นดินชีวิต สารคดีชีวิตของผู้สูงอายุทั่วมุมโลก โดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์เร็วๆนี้